สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บหน่อไผ่กิมซุงนะครับ สำหรับหน่อไผ่กิมซุงก็เป็น หน่อไม้ชนิดหนึ่งครับ มี หน่อใหญ่นะครับ รสชาติก็จะออกขมๆนิดนึงนะครับ ทำอาหารได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะต้มแกงนะครับ ทำเป็นผักก็ได้แบบนี้นะครับ วิธีปลูกก็ง่ายมากนะครับ เริ่ม ตั้งแต่ต้น ฤดูฝนนะครับ ขุดหลุมยาวความกว้างความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ ลึก 30 เซนติเมตร แล้วก็เอา ปุ๋ยคอกนะครับรองพื้น แล้วก็เอาโคนของไผ่กิมซุงนี่แหละครับ ปักลงไปเลย แล้วก็ถมด้วยดินนะครับ แล้วก็มี เศษหญ้ากลบไว้ ตรง โคนหลุมไว้เพื่อกันความชื้นนะครับ พอ หมดหน้าฤดูฝนก็จะออกหน่อพอดีนะครับ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากนะครับ ปล่อยไว้เลย ไม่ต้องใช้ สาร เคมีอะไรต่างๆนะครับ
อยู่ไสเอ้า
ปลูกเสร็จปี 2 ปีก็สามารถเก็บหน่อได้แล้วนะครับ แล้วลำของไผ่กิมซุงก็เป็นลำที่หนามากนะครับ สามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือ อะไรต่างๆเนาะครับ ได้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับสำหรับลำไผ่กิมซุง เป็นเชื้อเพลิงก็ได้ เผาถ่านก็ได้นะครับ
มาสมศักดิ์
ก็เจ้าก็สิเอาแน่อยู่ละ
เขาเจ้าเอาแน่อยู่ในนี่บ่มีใหม่ๆ
ของลุงตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 400-500 กอนะครับ ปลูกไว้ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ เก็บหน่อได้แล้ว เวลาฤดูแล้งก็ ร่มรื่นดีนะครับ สามารถ
หนังจีนอีกอยู่นี่มีแต่สวนไผ่
กันแดดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ